นี่ข้าวต้มกุ้งแบบสูตรง่ายๆของเราเสร็จสิ้นแล้ว พร้อมรับประทานจ้า ไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำข้าวต้มสูตรเด็กหอสูตรแบบง่ายๆแบบง่ายเกินเนาะ ข้าวก็ขี้เกียจหุงก็ซื้อมาจ้า น้ำซุปก็ทำแบบง่ายๆเลยนี่ใช้คนอเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็เพิ่มความแซ่บ ด้วยพริกไทยดำอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะ วันนี้ดิฉันจะทำข้าวต้มกุ้ง นะคะ ข้าวต้มกุ้งใส่ แล้วก็ชอบกินผัก ผักตั้งโอใช่ไหม ผักอันนี้มากเลยก็เลยซื้อมาเยอะชอบใส่ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยเห็ดหอมเนาะ ก็อยากใส่อะไรก็ใส่อะ เออเนาะ ง่ายๆ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเราก็จะหมักกุ้ง ลดกลิ่นคาวสักนิดหน่อยเนาะ ด้วยนี่ ซอสหอยนางรม ก็ต่อไป เพิ่มความนัวให้กับกุ้งครับผม ก็นี่ ซีอิ๊วขาว เหยาะไป อืม แค่นี้แหละ พอ อย่างแรกเราก็ทำน้ำซุปก่อนเลย วิธีแบบไม่ต้องยุ่งยากอะไรนี่ รสดีใส่ไป หนึ่งก้อนไม่พอเนาะ เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวไม่เจ้มจน สองไปเลย จุกจุก เดี๋ยวเราก็จะมาเพิ่มความจี๊ดจ๊าดด้วย นี่ พริกไทยดำกับกระเทียม เราไม่มี รากผักชีก็เลยไม่ใส่ ใครมีรากผักชีก็ตำใส่ไปโลด เราก็จะคอยตักฟองออก เพื่อความสวยงามของน้ำซุป ตักไป ตักฟองออก เนาะ เดี๋ยวพอน้ำเริ่มเดือดเดี๋ยวจะค่อยจะเริ่มใส่ข้าว พอน้ำเริ่มเดือดเดือดยิบยิบยับยับแล้วเราก็ นี่เลย ใส่ลงไป อืม ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ใส่ให้หมด ถุงสุดท้าย กินสามบ้านแปดบ้านครับพี่น้อง นี่ แล้วก็คนคนให้ข้าวมันแตกๆสักหน่อยเนาะ อุ้ยสีน่ากินมากเลย เดี๋ยวพอข้าวเริ่มฟูๆเราก็จะใส่เห็ด กุ้งเราจะใส่ไว้ทีหลังนะ เพราะกุ้งสุกไวมาก เดี๋ยวชิมก่อนดิ หืม อืม กลมกล่อมแล้ว เดี๋ยวใส่ เกลืออีกนิดดีไหมนะ ไม่เอา เพราะว่ากุ้งเราก็หมักไปแล้ว มันก็น่าจะกลมกล่อมกว่านี้ โอเค พอข้าวฟูๆเป็นที่ต้อง เป็นที่แบบที่เราต้องการแล้ว เราก็ใส่เห็ดไป ฉันชอบแบบข้าวนิ่มๆโถ ใช่ไหม คนไป คนไป อืม เป็นไง นี่แหละทีเด็ดแหละ อืมหอมแน่นอน เดี๋ยวให้เดือดอีกสักแป๊บกุ้งเดี๋ยวเราเจอกัน ถ้ายังไม่นัว เราว่าเราจะเพิ่มเกลือสีชมพูไปอีกสักสองหยิบมือนะทุกคน ดูสิสีสันน้องกำลังน่ารับประทาน แล้วก็เพิ่มเกลือลงไปอีกสักสองกำมือ พอแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะใส่กุ้งนะอีกสักแป๊บ จะถึงทีเด็ดแล้วคือการใส่กุ้งของเรา เราก็จะตักกุ้งใส่เลย นี่ กุ้ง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  กุ้ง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  กุ้งที่เราหมักไว้แล้ว กุ้ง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 อ้ากุ้งร่วง กุ้ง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  อืมเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เราใส่กุ้งไปแล้วเราก็ยังยังไม่คนนะเราก็กลัวน้องคาวเดี๋ยวรอหางกุ้งแดง เราค่อยคน พอกุ้งเริ่มตัวเหลืองๆแบบนี้แล้วก็ คน คนดูเลย เดี๋ยวข้าวจะติดหม้อ ดูไง ไงพวกเธอ เหมือนข้าวต้มมะ ง่ายๆ เนี่ยดูสิ อืม ข้าวต้มกุ้งจ้า ข้าวต้มกุ้ง ใส่เห็ดหอมนะจ้าเพื่อสุขภาพค่ะวันนี้ เนาะ โอเคเดี๋ยวอีกสักแป๊บก็ จะใส่ผักแล้วก็จะปิดเตาได้แหละ โอเคค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายของเราคือ ผัก นะจ๊ะใส่ไป ใส่เสร็จแล้วเราก็คนเลย อืม นี่แค่ใส่ผักไปก็ดูแบบน่ากินมากๆทุกคน อืมยอด เดี๋ยวเราจะปิดเตาก่อนนะ โอเค นี่ข้าวต้มกุ้งแบบสูตรง่ายๆของเราเสร็จสิ้นแล้วพร้อมรับประทานจ้า ไง นี่ เราเน้นปริมาณเยอะๆเนาะ กินได้หลายๆวัน อืม ข้าวต้มกุ้งเห็ดหอมจ้า